ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นกใน อี พี ที่ห้านะคะ พี่นก Phornpawee ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาคุยต่อเพราะว่าไม่ได้คุยมาหลายวันเลย ที่จริงก็อยากจะอยากจะพูด อยากจะอัดวิดีโอเนาะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ อ่ะ เราฟัง เราฟังจากคลิปของคนอื่นน่ะ คือก็ฟัง ฟังเยอะ แต่ทีเนี้ยก็ขอขอบคุณคลิปทุกคลิป วิดีโอทุกวิดีโอนะคะ ที่พี่นกอ่ะได้รับชมและเหมือนว่าเราได้แชร์ประสบการณ์ ได้ ได้คุย อ่ะ ก็ยังมีคนแบบ แบบเราอะไรเงี้ย คือการที่วันนี้ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่นก คือพี่นกอยากทำคลิป และพี่นกก็อยากจะแบบบอกวันด้วยอะไรเงี้ย คือว่าวันหนึ่งเราได้กลับมาย้อนดูคลิป เอ้ย ฉันพูดวันนี้อะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากจะมาคุยแบบความรู้สึกบางครั้งมันเหมือน มันแบบ พอเราฟังแล้วมันเหมือน เฮ้ย ฉันอยากคุย อยากจะแบบเล่าของฉันบ้าง เล่าเรื่อง อ่า ที่ ที่ อ่า ตัวเองประสบมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือได้มาแชร์แชร์กันเนาะ ก็พอดีว่าคุยเรื่องสวดมนต์ ว่า อ่า อี พี ที่สองใช่ไหมคะ ที่พี่นก อ่า ชวนเหมือนเพื่อนๆนะคะ สวดมนต์ แล้วทีเนี้ย คือสวดมนต์แล้วอ่ะ เรานั่งสมาธิ เราสวดมนต์ปฏิบัติ เราสวดมาเรื่อยแหละ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ เราเหมือนพอเราสวดไปเรื่อยๆ แล้วเราอ่ะ เหมือนขอ แล้วเราไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราขอ เราก็เหมือนเราอ่ะ อยากจะเลิกสวด ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่ะเป็นเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย แต่ แต่ที่เราอ่ะไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่สมหวังเนี่ย เพราะเราก็อาจจะยังแบบ ยังอด อดทนไม่พอ หรือสิ่งที่เราทำอ่ะยังไม่พอ แล้ววันหนึ่งอ่ะ สิ่งที่เราสวด สวดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย แล้วก็สวดบ้างเว้นบ้างอะไรเงี้ย ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่ามันก็ดีไหม มันก็ดี ดีกว่าเราไม่สวดเลย มันเหมือนสะ อ่า มันเหมือนว่าเราได้สะสมตรงนั้น แต่บาง อ่า ที่พี่นกดูอย่างบางคลิปที่ อ่า เพื่อนๆ หรือว่าครูโค้ชทั้งหลายที่ ที่บอกว่าถ้าทำอ่ะ เราต้องทำ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องทำแบบประจำ จริงค่ะ พี่นกอ่ะ เหมือนแบบ ลอง อาจจะบอกว่าลองดีไหม คือทำจริงอะค่ะ ตั้งแต่ ออกงานมาก็ก็มีบ้างสวดบ้างไม่สวดบ้างแต่ทีเนี้ยเริ่มจากที่ว่าเราอะ เหมือน ทุกคนน่ะที่หันมาสวดมนต์น่ะส่วนมากนะคะอ่ะไม่เอาส่วนมากอ่ะส่วนตัวพี่นกน่ะคือเจอทุกข์แหละ เราจะเจอทุกข์เจอเหมือนเราโดนต้อนเจอต้อนเข้าทางตันเราไม่มีหนทางไปก็เหมือนว่า อ่าที่สวดมนต์อ่ะคือฉันพึ่งอะไรไม่ได้แล้วนะฉันฉัน เคต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือยึดยึดทางจิตใจอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันจะมีไม่มีอ่ะฉันฉัน คือฉันขอ สวด มันมันเหมือนอ่ะอาจจะเป็นทางเดียวที่รอดอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะมันได้ผลดีจริงๆนะคะอยากให้เพื่อนๆลองลองไม่ได้ลองหรอกทำจริงๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้วันหน้าได้แน่นอนอย่างพี่นกเริ่มสวดจริงจัง แต่ว่าเหมือนเราเคยสะสมมาบ้างแล้วแล้วพี่นกก็ลองสวดมาแบบจริงจังไม่ว่าจะเป็นคาถา อ่าคาถาเงินล้านบทมหาจักรพรรดินะคะช่วงนี้พี่นกสวดแล้วก็ เออเหมือนเงินงอกเงินงอกจากไหนจากงานพี่นกขายประกันพี่นกขายประกันของบริษัทโตเกียวแล้วทีเนี้ย คือ ทุกคนก็ก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้วเนาะพี่นกก็มีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้ เราก็เลยสวดแล้วทีเนี้ยแต่ว่าถามว่ารอดไหมมันรอดทุกเดือนมีคนอุดหนุนอุปถัมภ์ตลอดค่ะ โทษ <coughs> ขอโทษค่ะ เหมือนมีคนอะคอยอุปถัมภ์เราตลอดเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำดีไว้อะมันไม่ไปไหนนะคะเราอาจจะไม่ได้ทำดีอ่าเราอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนนี้แต่เราอาจจะช่วยเหลือคนอื่น บุญตรงนั้นน่ะมันจะย้อนมาหาเราอาจจะแบบมีคนอื่นมาช่วยเราอีกทีนึง หรือว่าเราอาจจะไปทำบุญตรง สร้างพระทางสร้างถนนหนทางสร้างวัดสร้างกุฏิสร้างอาสนะสงฆ์อะไรอะที่ปฏิบัติธรรมอะไรหลายๆแหละที่เราทำกันอะ มันมีผลทั้งนั้นแหละค่ะ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ว่าจะวันละเล็กละน้อยวันละนิดหน่อยอะมันมีผลทั้งนั้นเลย มันก็คือสะสมแต่วันหนึ่งเราเจอเราเจอแบบอ่าเรามาสวดมนต์เรารวมกำลังรวมจิตเราแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่เราทำไว้อะมันจะเห็นผลไวอย่างพี่นกก็ก็สวดไปอย่างเดือนที่แล้วนะคะ อืม พี่นกอย่างเงินมันจะออกเป็น วิกวิกวิกเดือนหนึ่งจะออกประมาณ สามสี่ ครั้งประกันพี่นกจะเป็นแบบนี้ อย่างพี่นกคิดว่าอะ อย่างวันที่วันที่สองมันออกวันที่สองพี่นกได้ประมาณ อ่าสี่อ่าประมาณสี่พันพี่นกก็ได้มามากกว่า อ่ะเดี๋ยวอย่างเดือนที่แล้วเลยค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่นกก็ เดี๋ยวจะดูนะคะอย่างพี่นกรีดไว้ อ่ะอย่างเดือนเดือนที่แล้วนะคะ พี่นกอย่างวันที่สองอ่ะพี่นก ก็ก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าได้ประมาณหมื่นนิดๆพี่นกคิดไว้ประมาณหมื่นพันนะคะแต่เงินที่ที่ออกมาจริงๆอ่ะคือหมื่นสาม เนี่ยแหละค่ะเงินงอกของพี่นกแต่ของคนอื่นอ่ะงอกยังไงไม่รู้แต่เราอ่ะคิดคำนวณแล้วเราได้แค่นี้นะมันเหมือนว่าเราจดจ่ออยู่เงินแค่เนี้ยแต่เงินอ่ะมันมันมากมันเข้ามาหมื่นสามกว่าๆอันเนี้ยพี่นกคิดว่าเงินงอกสาธุ แล้วก็พอมาวันที่สิบอีกนะคะวันที่สิบพี่นกคิดว่าได้ประมาณหกเจ็ดพันนะคะ แต่รู้ไหมคะพอวันที่สิบอ่ะ อ่ะประมาณวันที่เก้าเนี่ยอ่าเราสามารถรีดดูได้ละ เงินออกมาประมาณหมื่นสองกว่าๆค่ะ เงินงอกมากเลย เงินงอกแบบ คนอื่นอาจ ก็ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นอาจจะงานงอกแต่ว่าพี่นกเงินงอกตรงนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย จริงด้วย เราสวดมนต์เราปฏิบัติสวดเช้าสวดเย็น สวดน้อยสวดมากแล้วคือเราสวดนั่งสมาธิบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย คือเราสวดอย่างวันที่สิบเก้าอ่ะปกติแล้วพี่นกเดือนหนึ่งบางทีอ่ะอาจจะได้รับแค่สองครั้งเองแต่เดือนนี้พี่นกรับถึงสี่ครั้งเดือนสิงหาเนี่ยวันที่สิบเก้าพี่นกคิดว่าได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะมียอดเก็บเบี้ยเข้าไปประมาณเท่านั้นอ่ะก็จะได้ค่าคอมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย พี่นกคิดนะแต่ พอใกล้วันออกอ่ะพี่นกเข้าไปเช็คได้ สองพันหกร้อย ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะเราอย่าคิดว่าเราทำแล้วเราไม่ได้อะไรนะคะ ลอง มาทำดูค่ะเราจะรู้ว่า ปาฏิหาริย์มีจริงอย่างวันที่ยี่สิบหกพี่นกอะคิดว่าได้ประมาณสัก สามพันห้าร้อย แต่ ออกมาเกือบ สี่พัน นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเงินงอก เงินงอกอีกแล้วเงินงอกทั้งเดือนเลยแล้วก็ แล้วก็มีเพื่อนแบบว่าอุ๊ย มีเพื่อนแบบอุปถัมภ์ก็คือว่าพี่นกดูอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะทำเบอร์ด้วยพี่นกทำเบอร์เบอร์มงคลแต่พี่นก คือทำแค่ว่าเราแค่ช่วยคนที่เขาอะ อ่าถึงเวลาที่อาจจะได้เปลี่ยนเบอร์อะไรเงี้ยก็จะช่วยแค่เท่าที่เรา มีบุญสัมพันธ์กันหรือว่าอาจจะมีกรรมร่วมกันมาก็ได้ทำให้แบบอ่าอาจจะมีทุกข์ร่วมกันบ้างอะไรเงี้ย คือเดือนเดือนนี้พี่นกได้อ่าได้ประมาณ สามหมื่น กว่า โคตรดีใจเลยไม่คิดว่าเราจะได้เพราะว่าสองเดือนที่แล้วนะเราได้ ก็ก็ได้เยอะอยู่นะ เดือนที่แล้วก็สามหมื่นกว่า แต่ก่อนสองเดือนนั้นจะได้ประมาณห้าหกพันเอง คืออาชีพขายประกันเนี่ย มันจะแบบว่า คือถ้าได้อะก็ได้ แต่บางเดือนอะเราอาจจะไม่ได้ขายได้ยอดทุกยอด แต่พี่นกก็ไม่ได้ทุกข์ร้อน ไม่ได้อ่าทุกข์ร้อนใจ เพราะว่ามันเหมือนเราได้ปฏิบัติธรรม เราด้วยสวดมนต์แล้วทำให้ใจเราอะเย็น เย็นลงแล้วก็ คือรู้จักรอคอย แล้วพี่นกก็ได้เรียนแบบกับเข้าคอร์สเรียนครูโค้ชเกี่ยวกับเรื่องการ กฎจักรวาลอะไรที่เขาเรียนนะคะ อ่าแล้วพี่นกก็เจอโค้ชโจ้โค้ชตุ๊กตานะคะ ซึ่งพี่นกอ่ะ ถูกจริต แล้วพี่นกก็คือลงคอร์สเรียนกับท่านทั้งสองคนนะคะ ก็ขอขอบคุณโค้ชทั้งสองมากนะคะ พี่นกให้เครดิต โค้ชของพี่นกทั้งคู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ เหมือนว่า คืออาจจะเปิดแล้วพี่นกอะมีความรู้สึกว่าใจเราเย็นแล้วเราอะ จากที่เราร้อนรน อย่างแบบอาจจะได้ดูเฟซดูอะไรจากคนอื่นอย่างเงี้ยบางครั้งน่ะ การโพสต์เนี่ยก็สำคัญอย่างพี่นกดูคลิปของ ครูครูพรนพเก้าอะค่ะครูพรจะสอนว่าถ้าบางครูพรก็จะฟังจาก ครูบาอาจารย์ที่ว่าคลิปจากพระนะคะแล้วครูพรจะบอกว่า เวลาเราโพสต์อะไรลงไปอย่างเงี้ย ทำให้คนอื่นคิดว่าอาจจะว่าเขาอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นพอดีที่เราโพสต์ไปแล้วเขาคิดว่าเราว่าเขาเนี่ยเราก็เกิดบาปเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่นกก็คิดว่าการที่เราจะสอนตัวเองเราก็คือสอนอยู่ในนี้แต่เวลาที่เราจะ โพสต์อะไรออกไปอ่ะขอให้ตอนนั้นน่ะขณะจิตตอนนั้นน่ะเราแบบมีความสุขแล้วเราค่อยโพสต์ลงไปมันจะเกิดพลังงานมากกว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นกนะคะพี่นกก็เอาความรู้สึกแล้วพี่นกที่มีความรู้สึกว่าเราอ่ะ เรามองคนแต่ เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะมองแบบว่าเฮ้ย เธอแบบว่าใครชมอะไรเงี้ยคนอื่นเราจะเกิดอาการแบบเฮ้ย แหม ไม่จริงอ่ะไม่ดีอ่ะอะไรเงี้ยแบบ มันต้องมีติ่งให้เราติเขาอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะ พี่นกอ่ะ ก็ได้เจอสถานการณ์คนแบบนี้เข้ามาหาพี่นกเหมือนกันคือตัวตนของพี่นกในขณะนั้น มันเจอมันทำให้เราอ๋อเมื่อก่อนเราเคยเป็นแบบนี้ แต่ว่าสักวันหนึ่งน้องคนนั้นนะเขาอาจจะผ่านตรงจุดนี้ไปก็ได้เขาอาจจะไม่มีติ่งเหมือนพี่นกตอนนี้ก็ได้พี่นกมีความรู้สึกว่า เราอะ คือเราเราเราฝึกมาแล้วเราอยากให้อย่างสมมติว่าเราเจอน้องที่อ่ะอย่างลูกค้าพี่นกอย่างเงี้ย อ้าวเขาขายของเราเห็นเขาโพสต์ที่ขายดีเราจะเข้าไปอวยพร คือไม่รู้แหละคำอวยพรของเราน่ะ พี่นกคิดว่ามันมีพลังอย่างน้อยอ่ะ ทำให้เขามีความสุข ไม่ว่าคำอวยพรอะไรเออขอให้ร่ำรวยปังๆนะขายดีทุกวันอะไรเงี้ยเงินเข้าทุกวันอะไรเงี้ยคือแล้วเราไม่มีติ่งข้างในเราจะมีความรู้สึกเราไม่เห็นอะไรที่แบบ อ่า ไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราจะเห็นว่าน้องได้น้องได้อะไรเงี้ยมันเหมือนการเป็นการจูนพลังงานให้กับน้อง มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็อย่างพี่นกสวดมนต์พี่นกก็จะแบบเหมือนเราส่งบุญแผ่บุญที่เราทำนะคะให้กับ ลูกค้าของเราแล้วก็ผู้มีพระคุณนะคะ คนที่พี่นกแบบหยิบยืมเงินมา หรือว่าให้พี่นกยืมคอยช่วยเหลือสนับสนุนเป็นแบ็คเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือพี่นกไม่ไม่ลืมบุญคุณนะคะ พี่นกจะ ทำบุญสวด เขาเรียกอะไรส่งบุญเนี้ยที่พี่นกทำเนี่ยให้กับทุกๆคนนะคะถ้าเกิดว่า บางครั้งอ่ะ อดีตอ่ะเราไม่สามารถแก้ไขได้เลยพี่นกอยากจะ อ่าพี่นกก็ไม่ได้ว่า เราอ่ะจะเป็นคนดีมาเลยนะคะแต่ประสบการณ์ที่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ผ่านมา มันจะสอนเรามันเป็นครูครูบาอาจารย์ของเราแบบ ที่ยิ่งใหญ่มาก ที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า เออเราเป็นยังไงแล้วคนที่มาทำกับเราอ่ะ เขาอ่ะ คือกระจกที่เราเป็นสิ่งที่เราเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน พี่นกโดนมาโดนแบบคือเข้ามาหมดเลย คืออยากจะเล่าอะไรที่แบบ ทุกข์ที่มันเข้ามาน่ะมันเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้นเลย ที่จริงอ่ะ พี่นกคิดว่า ทุกข์ที่เราได้มาเนี่ยมันมันเกิดจากชาตินี้ซะด้วยซ้ำนะคะชาติที่แล้วที่เราไม่ไม่นั่นอ่ะเราคิดว่า เออ เราไม่รู้แต่ว่าชาตินี้ณเวลานี้ที่พี่นกอยู่ณขณะนี้พี่นกได้ได้รับสิ่งที่พี่นกได้ทำ นะคะไม่ด้วยกายวาจาใจหรือว่าความคิดต่างๆเนี่ยมันย้อนกลับมาให้พี่นกอะได้เจอสิ่งที่พี่นกคิด การกระทำที่พี่นกเคยทำพี่นกโดนมาหมดเลย นะคะเดี๋ยว คลิปหน้าคลิปต่อไปนะพี่นกจะพูด ว่าพี่นกโดนอะไรมาบ้างเดี๋ยวพี่นกก็จะเขียนเขียนไว้แล้วก็จะมาแบบว่าเหมือนแบบว่าเอ้ยลองเล่านะอันเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ย เราเคยทำมาแล้วเราก็โดน อันเนี้ยพอเรารู้แล้วอ่ะ เราก็จะไม่โกรธคนที่ทำกับเราเลย เพราะว่าเราอ่ะเคยทำมาแล้ว คนที่ทำให้เราเนี่ย เขาเหมือนกระจกส่องให้เรา เขาถึงเขาเหมือนเสียสละ ทำให้เราเห็นว่า เออเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นแบบเนี้ย นรกมันเป็นแบบเนี้ยอะไรเงี้ย วันนี้พี่นกก็เหมือนเหมือนหลุดหลุดได้มาพูดมาคุยอะไรเงี้ย คือ อยากจะชักชวนเพื่อนๆให้มาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติกันนะคะ คือวันละเล็กละน้อยก็ขอให้ทำทุกวันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ก่อนออกไปทำงานก็สวดมนต์พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนจะเดินออกจากบ้าน หรือว่าก่อนจะออกจากทำงานนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรา มีพ่อแม่นะคะ เราอาจจะแบบ ไม่ไม่คุ้นชินว่าเฮ้ยฉันออกจากบ้านนะ ฉันไม่เคยกลับไหว้พ่อแม่เลยไม่ไหว้อะไรเงี้ย แต่คนที่ทำแล้วก็ดีนะ อย่างที่คนเนี้ยไม่ไม่ไม่เคยทำก็ คือคิดในใจก่อน เอาแบบให้เราแบบเคยชินในใจก่อน นึกในใจแม่คะ สวัสดีค่ะ หนูไปทำงานก่อนนะคะ คุณพ่อคะ หนูไปทำงานก่อนนะคะ อะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เผื่อสิ่งดีๆอ่ะจะเกิดกับชีวิตเรา และปาฏิหาริย์ในเรื่องการสวดมนต์อ่ะ พี่นกเชื่อ <laughs> แต่คนอื่นไม่รู้จะเชื่อไหม แต่ว่า ถ้าเราลองแล้วเราเจออ่ะ เราจะรู้ว่า เออ มันดีจริงๆนะ ให้อยากให้ทุกคนมาลองทำดู นะคะ มาร่วมสวดมนต์ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่นกนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย พี่นกขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ คนที่ผ่านมาเจอและกดแบบ อืม กดติดตามพี่นกเอาไว้คุยกันดูกันอะไรเงี้ย คือพี่นกขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สิ่งดีๆที่มีให้กัน มีให้พี่นกนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เนาะ คุยกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ